ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย นำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และนำเข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแจ็ค กัลยาณมิตรอุดมลักษณ์ สเปนส์ กัลยาณมิตรดาวัน กัลยาณมิตรทวีศักดิ์ กัลยาณมิตรอเล็กซ์ วงแหวนแก้ว กัลยาณมิตรสก๊อต กัลยาณมิตรมานี ลอเรนเซน พิธีถวายกองบุญแสงสว่าง ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปิยวัน กัลยาณมิตรเคนเนธ มอลลินส์ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัช หรือยารักษาโรค ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแจ็ค กัลยาณมิตรอุดมลักษณ์ สเปนส์ กัลยาณมิตรสก๊อต กัลยาณมิตรมานี ลอเรนเซน พิธีถวายกองบุญซูม ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย จากนั้นผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และเมื่อเสร็จสิ้นการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมออนไลน์ในงานบุญวันอาทิตย์ สาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปีติและเบิกบานในบุญครั้งนี้ แม้สถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาครับ